สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ๋ย นี่พี่น้อง บ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง สวนลอยฟ้าเนาะพี่น้อง อยู่บนสะพาน อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะทุกคน ความสวยความงาม แต่ตอนนี้บ่าวทองกะสิมุ่งหน้า ไปทาง สะพานพุทธเนาะทุกคน ไป สิพาท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศ ทางลงมันจะเป็นแนวใดเนาะทุกคน นี่ เบิ่งแต่นี่ทุกคน ฝั่งนี้ก็เป็นสะพาน เป็น ทางนะ ทางนี้ก็เป็นทาง ส่วนตรงกลางก็จะเป็นสวนดอกไม้ สวนลอยฟ้านะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเรือ ป๊าด ทุกคน ไปพี่น้อง ไปชมเบิ่งนำกัน นี่ เบิ่งนักท่องเที่ยวเริ่มได้มาหลั่งมาแล้วทุกคน เพราะว่าอยู่ บนสะพานนี่เย็นเย็นพี่น้อง ดอกไม้ก็งาม ป๊าด พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สุดยอด ความสวย ความงาม ความอลังการ ความหรูหรา ของเมืองไทย ของประเทศไทย ของ Thailand นะทุกคน สุดยอดอีหลี อลังการขนาด นี่ บ่น่าเชื่อว่า ในกรุงเทพ ในเมืองกรุง นี่ อันนี้ เป็นลิฟต์นะทุกคน เป็นลิฟต์ นี่เบิ่งเอานี่ ความสะดวกความสบายนะ แค่ขึ้นสะพานนะ ยังมีลิฟต์ให้ขึ้นนะทุกคน ความสะดวกความสบายของ เมืองไทยนะ เขาเจ้าสร้าง เพื่อนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะทุกคน โอ้โห อันนี้เป็นทางลงนะทุกคน นี่ นี่ นี่ลิฟต์ทุกคน นี่ลิฟต์ เห็นไหม นี่มะ นี่ความสะดวกความสบายนะ หลายชั้นนะทุกคน หลายชั้น หลายชั้น เบิ่งเอา บ่เชื่อเนี่ยทุกคน อันนี้เป็นลิฟต์ อันนี้ความสะดวกความสบาย เขาเจ้าสร้างให้นักท่องเที่ยวนะ สุดยอด นี่ ส่วนด้านล่าง ส่วน ใต้สะพานทางด่วนนะพี่น้อง ก็สิเป็น สนาม กีฬานะทุกคน ก็จะมีสนามบอล สนามมินิบอลเนาะทุกคน มิเล่ เบิ่งติพี่น้อง เขาพัฒนาแบบ บ่ให้สูญเปล่า แล้วก็เพื่อ นักเรียน เพื่อสาธารณะเนาะทุกคน นี่ โอ้โห นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ออกกำลังกายนะทุกคน โอ้โห เบิ่งตินี่ ความ สวย ความงาม ความสะอาด พี่น้องเอ๋ย เบิ่งตินี่ เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าสร้าง เขาเจ้าทำ ความสวยความงาม นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม่องเขาเจ้าเตะบอลหรือว่าหยังนี่ เตะบอลฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นเตะบอลนะทุกคน นี่เตะบอลฝั่งนี้ โอ้โห ประเทศไทย พู้น ส่วนทางพุ้นก็จะเป็นเตะตะกร้อนะทุกคน เตะตะกร้อ โอ้โห มันมีสามอย่าง มีเตะตะกร้อ มีเตะบอล มีวอลเลย์บอลนะทุกคน นี่ โอ้โห นี่แหละคือประเทศไทย โอ้โห อันนี้อยู่ใต้สะพานนะ ใต้ทางด่วนนะพี่น้อง ใต้ทางด่วน แล้วก็ใต้ทางด่วนก็เป็นสนามกีฬา แล้วก็ฝั่งนั้นก็สิเป็นต้นไม้นะทุกคน โอ้โห เบิ่งเอาทุกคนเด้ นี่ อื้อหือ สุดยอดอลังการมากๆ ประเทศไทย คิดได้จั่งใด สร้างได้จั่งใดเนาะพี่น้อง สุดยอดอีหลี ไปท่านผู้ชม บ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมออกไปด้านนอกเนาะทุกคน ไปด้านนอก ไปพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือรถสูงไม่เกิน 3 เมตร 50 ลอดใต้สะพานนะทุกคน นี่เบิ่งเอา โอ้โห นี่พี่น้อง บ่าวทองก็สิ หลังจากที่อยู่บนสะพานนะพี่น้อง บ่าวทองก็ลงมาด้านล่างนะทุกคน ก็สิพาท่านผู้ชมมาชมเบิ่งบรรยากาศในใต้สะพานเนาะพี่น้อง เลียบแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานพระปกเกล้า นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ส่วนทางนั้นนะทุกคน ทางนั้นก็เป็นสะพานพุทธ ทางนี้ก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้านะทุกคน สองสะพานก็อยู่เฮียงกัน สะพานพุทธก็จะเป็นสะพานเหล็กนะทุกคน สะพานเหล็ก สะพานพระปกเกล้าก็จะเป็นสะพานปูน ป๊าดโท้พี่น้อง เบิ่งความอลังการของประเทศไทยนะ โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคนเด้ ว้าว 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 สุดยอดแฮงทุกคน เบิ่งตินี่ โอ้โห สุดยอดอีหลีทุกคนเด้ เดี๋ยวบ่าวทองก็ข้ามถนนไปเบิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนเนาะพี่น้อง ว่ามันสวยงามขนาดใดเนาะทุกคน ไป นี่พี่น้องเอ๋ย ความสวยงามนะ ความสวยงามนี่ อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน โอ้โห น้ำสูงแฮงนี่พี่น้อง ส่วนด้านบนก็เป็นสะพานพุทธ เขาเจ้าก็เริ่มเปิดไฟแล้วพี่น้อง ไฟแสงสี ความสวย ความงาม ความอลังการ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาท่านผู้ชมชมเบิ่งทางเดินเท้าเนาะพี่น้อง เลียบแม่น้ำเจ้าพระยา โอ้โห พี่น้องเอ๋ย ออนซอนเด้ ออนซอนหลายประเทศไทย อื้อหือ นี่ นี่พี่น้องเอ้ย พื้นที่เขตพระนคร นี่พี่น้อง โอ้โห แต่ว่าหม่องนี้เขาเจ้าบ่ให้เข้าไปทุกคน เขาเจ้าใส่กุญแจ เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนมาชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ย่านนี้นะทุกคน โอ้โห พี่น้องเอ้ย ยามแลงๆ เบิ่งทุกคน โอ้โห อันนี้เป็นเรือ เรือเก็บขยะทุกคนเลย ป๊าดโธ่ เบิ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกคนเต็มเลย เขาเจ้ามาถ่ายรูป โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งคนไทยเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าสร้างนี่ อันนี้คือเรือ เรือเก็บผักตบ หรือว่าเก็บขยะนั่นเองนะทุกคน โอ้โห อลังการมากๆ เลยทุกคนเอ้ย บ่าวทองบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อื้อหือ มันมีหลายลำเด้พี่น้อง เรือเก็บผักตบพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ใหญ่แฮงอีหลีทุกคนเด้ พุ้น ยาวไปเลยทุกคน เบิ่งเอา อื้อหือ เรือเก็บขยะก็แบบสบายๆ เลยพี่น้อง เป็นโฟล์คลิฟต์ทุกคนเลย โฟล์คลิฟต์สาวเอาผักตบขึ้นมาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง <coughs> ปั่นหรือเครื่องอิหยังสักอย่างทุกคน โอ้ เครื่องดูด เครื่องดูดขยะ ดูดผักตบขึ้นมาทุกคนเลย แบบว่าคัดขยะเนาะ อาจสิเป็นไปได้ทุกคน เบิ่งผักตบหลายๆ ทุกคนเลย ป๊าดโธ่ บรรยากาศงามแฮงพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี นี่ อันนี้คือบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน ป๊าดโธ่ สวยงาม นี่ สุดยอดอีหลีทุกคนเลย โอ้โห งามแฮง มาฮอดนี่นะทุกคน ฮอดศาลา นี่ ชุมชนวัด นี่พี่น้อง ประวัติศาสตร์ นี่คือประวัติศาสตร์ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ส่วนข้างหน้าบ่าวทองนี่ก็เป็นวัดอรุณนะทุกคน วัดอรุณ ทุกคน โอ้โห บรรยากาศยามแลงๆ ทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ย สุดยอดอีหลีทุกคน โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ โอ้โห สวยงามหรูหราอลังการมากๆ พี่น้องเอ้ย นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา นี่คือเรือของเทศบาลเนาะพี่น้อง สำนักงานเทศบาลกรุงเทพมหานครนะทุกคน บรรยากาศยามแลงๆ สวยงามพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองกะสิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ถ้ามักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะ บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ